นี่ก็ไส้ของเขา มันคืออะไร แต่มันก็อร่อยนะ อ๋อ มันคือผลไม้ ก็ได้ เป็นขนม และ ป๊อกกี้ค่ะ <laughs> ค่ะ หนูทานขนม ค่ะขนมป๊อกกี้ <laughs> ขนมป๊อกกี้เหรอคะอ๋ออ๋อขนมเด็กๆอ่ะที่มันเป็นแท่งๆใช่ไหมคะ อร่อยอร่อยป้าก็ชอบเมื่อก่อนเนี้ย เป็นแท่งๆอ่ะ <laughs> แล้วก็หยิบมาทำอย่างเงี้ย <laughs> ไส้ผลไม้ อืม ป้าชอบลูกเกด ป้าชอบไส้ลูกเกดมากเลย ป้าเคยไปซื้อท่าน้ำศิริราชเนาะ นี่ก็มีชื่ออ่ะ สมัยก่อนอันละ40 บาทนะ เดี๋ยวนี้80แล้วค่ะ มีแต่ลูกเกด คุ้มเลยอ่ะ คนไปรอซื้อหน้าร้านเต็มเลยแต่ตอนนี้ไม่ได้ไปนานแล้ว แต่ถามว่า40ของเขานะแพงไหมก็ไม่แพงสมัยก่อนนะคะ เพราะมีแต่ลูกเกด เป็นร้านที่ไม่หวงไส้ ถ้ารับประทานไส้หมดแล้ว <laughs> เลือกไส้ทานหมดแล้ว อ๋อมีหมูหยองด้วยเนี่ย คุ้มเลย มีสามไส้ ใช้ได้ <coughs> ขอบคุณนะคะ ครูให้การบ้านมาทำเสร็จหรือยังคะ <laughs> จะสอบแล้ว ขึ้นป.3 น่ารัก หลานเราน่ารักนะ สุดที่รัก หากเธอคิดจะปล่อย รักฉันให้ลอยหลุดไป <chuckles>